เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีการเลือกตั้ง นายกอบจ.องค์การบริหารส่วนจังหวัด ทั่วประเทศ ก็มีผู้ สมัครรับเลือกตั้ง นายกอบจ.ชัยภูมิคนหนึ่ง แกหาเสียงด้วยคำขวัญว่า ทุกลมหายใจนะคือชัยภูมิ ข้อความนี้ หลายคนก็คงจะ อ่านแบบผ่านๆถ้ามองว่ามันเป็นแค่ คำขวัญหาเสียง แต่ถ้าพิจารณาดีๆนะ มันมีความหมายที่ลึกซึ้งนะ ถ้าว่า คำว่าชัยภูมิเนี่ยไม่ได้หมายถึงจังหวัด แต่หมายถึงที่มั่น ที่ ปลอดภัย ที่ปลอดพ้นจากอันตราย สิ่งที่เป็นชัยภูมิของชีวิตเนี่ยนะ คือสิ่งที่เราควรจะรู้จัก และถ้าจะว่าไปแล้วนี่ ลมหายใจนี่มันก็ สมควรที่เราจะ ถือเป็นชัยภูมิของจิตใจนะ เพราะถ้าเราเอาใจเนี่ยมาอยู่กับลมหายใจ อยู่เสมอเนี่ย ใจเราก็จะ มีที่มั่นมีชัยภูมิ ที่ทำให้จิตใจเราปลอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆเช่น ความโกรธความโศกความเศร้า ความเครียด ความโลภ ความน้อยเนื้อต่ำใจ หรือพูดรวมๆคือความทุกข์นะ เป็นเพราะจิตใจเราเนี่ยไม่มี ที่มั่นไม่มีชัยภูมินะ ก็เลย ถูก กระทำย่ำยีนะด้วยความทุกข์นานาชนิด ทั้งความคิดลบ แล้วก็อารมณ์ร้าย แม้ว่าจะมี บ้าน ที่มั่นคงแน่นหนา หรือแม้แต่จะ อยู่ในปราสาท ที่มีป้อมปราการแน่นหนาก็ตาม มันไม่มีอะไรนะที่ทำให้จิตใจเรา ปลอดพ้นจากความทุกข์ เท่ากับการที่เรารู้จัก พาใจมาอยู่กับลมหายใจอยู่เสมอเสมอ เวลามีอะไรมากระทบ ทำให้เราเกิดความโกรธทำให้เราเกิดความกลัว ทำให้เราเกิดความเครียด ลองพาใจกลับมาอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆก็รู้สึกนะหายใจออกยาวๆก็รู้สึก ใจเราจะ โปร่งเบานะ สมัยที่ หลวงพ่อชาท่านยังหนุ่มนะ ท่านก็ออกธุดงค์แต่ผู้เดียวเข้าไปในป่าลึก สมัยก่อนเนี่ย ป่านี่มันเป็นป่าที่ลึกป่าที่ เรียกว่าดงดิบเลยทีเดียวนะ ยังไม่มีการประกาศเป็นอุทยานหรือประกาศเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า แล้วก็ ป่าเหล่านี้ก็เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ โดยเฉพาะที่ดุร้าย เช่นเสือ มีคราวหนึ่ง ท่าน ผูกกลดเอาไว้นะอยู่ในป่าลึก ตกดึกท่านก็ภาวนา พอนั่งภาวนาไม่เท่าไหร่เนี่ยได้ กลิ่นนะ ถ้าว่าเป็นกลิ่นที่ไม่เคย สัมผัสมาก่อนแต่สัญชาตญาณก็บอกให้รู้ว่าเนี่ย คือกลิ่นสาบเสือ มีเสือตัวหนึ่งป้วนเปี้ยน อยู่ใกล้ๆกลด ของท่าน ท่านไม่เคยเจอเสือนะ แล้วก็คงไม่ได้คิดว่าจะเจอเสือ มาอยู่ใกล้ ท่านขนาดนี้ กลัวมาก กลัวจนขนลุกเลย แต่ว่าท่านมีสตินะ ท่านก็เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจ ตอนนั้นเนี่ย จิตเนี่ยมันให้ความร่วมมือดีมากเลย เพราะว่ามันไม่กล้าส่งออกนอก จิตออกจากลมหายใจเมื่อไหร่มันก็จะไป รับรู้กลิ่นสาบเสือ หรือไปนึกถึงเสือ ตัวใหญ่ จิตมันไม่กล้าออกไปเลยนะ ตอนนั้นเนี่ยจิตเนี่ย ยินยอมร่วมมือนะที่จะอยู่กับลมหายใจ พอจิตอยู่กับลมหายใจได้สักพักเนี่ยความกลัวก็ค่อยๆเลือนหายไป แล้วความสงบก็ มาแทนที่ สงบมากเลยนะ สงบอยู่พักใหญ่เลย พอลืมตาขึ้น ก็สว่างแล้ว เห็นแสงเงินแสงทอง แปลว่าท่านนั่งอยู่ในกรด ในอิริยาบถนั้นเนี่ยหลายชั่วโมงทีเดียวนะ เวลามันผ่านไปเร็วมาก โดยที่ไม่ได้มีความรู้สึกกลัวตื่นตระหนก เหมือนตอนที่ได้ยินเสียงได้กลิ่นสาบเสือใหม่ๆ ท่านบอกว่าเนี่ย ไอ้ความกลัวนี่ก็มีประโยชน์นะ มันทำให้จิตเนี่ยไม่แส่สาย ฟุ้งซ่านไปไหนเลย แต่ในแง่หนึ่งมันก็ชี้เห็นนะว่าลมหายใจเนี่ย มันสามารถจะเป็นที่พึ่ง หรือเป็นชัยภูมิของใจได้ พอใจเอา ลมหายใจเป็นชัยภูมินะโอ้มัน มีความสงบตั้งมั่นมาก ความกลัว ความตื่นตระหนก ทำอะไรจิตใจไม่ได้เลย เพราะนั้นเนี่ย ที่นักการเมือง คนนี้เนี่ยแกพูดว่าทุกลมหายใจคือชัยภูมิเนี่ยมันจริงเลยทีเดียวนะ เวลาเรามีความโกรธเวลาเรามีความกลัว ได้สติขึ้นมาลองเอาใจมาอยู่กับลมหายใจ ไอ้ความกลัวที่มัน เผาลน บีบคั้นใจหรือความโกรธที่มันเผาลนใจเนี่ยมันจะ ทำอะไรใจเราไม่ได้เลย เหมือนกับว่ามันไม่สามารถจะล่วงล้ำเข้ามา ทำร้ายจิตใจได้เพราะใจเรามี ที่มันมีชัยภูมิแล้ว ให้เวลามีความเครียด หรือแม้แต่มีความ มีราคะมีความหื่นขึ้นมาเนี่ย บางทีก็งุ่นง่านนะ แต่พอรู้จัก พาใจ กลับมาอยู่กับลมหายใจ เอาใจเป็น ชัยภูมินี่ ก็จะปลอดภัยนะ ปลอดภัยจากความโกรธปลอดภัยจากความกลัวความเครียดความหื่น เกิดความสงบตั้งมั่น มันเป็นชัยภูมิที่ อยู่กับเราอยู่แล้วนะ ตลอดเวลา อยู่ที่ว่าเราจะรู้จักหรือไม่ แต่ว่าคนส่วนใหญ่นี่กลับไปนึกว่าชัยภูมิเนี่ยมันก็ ต้องเป็นสถานที่ ถ้ามีรั้วรอบขอบชิด มีกำแพงแน่นหนา หรือยิ่งอยู่บนที่สูงได้ยิ่งดีนะ เวลาเราพูดถึงว่าเนี่ยมีชัยภูมิ กองทัพเนี่ยเขาจะเวลานึกถึงชัยภูมิเนี่ยเขาจะนึกถึงที่สูง เพราะว่ามองเห็น อะไรต่างๆข้างล่างได้รอบตัว ศัตรูมาก็จะเห็นแต่ไกล และศัตรูก็จะขึ้นมา ทำอะไรเราได้ลำบากเพราะเราอยู่บนที่สูง แต่ว่าชัยภูมิแบบนี้มันไม่เคยเป็นชัยภูมิที่ ปลอดภัยอย่างแท้จริงนะ เมื่อประมาณสัก 1,500 ปีเนี่ย ที่ประเทศศรีลังกาเนี่ย มันมีกษัตริย์องค์หนึ่งนะ ชื่อก็ดีเลยนะชื่อกัสสปะ เป็นชื่อ ของพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาล แต่ว่า ราชสมบัติที่ได้มานี่ ได้มาโดยไม่ชอบนะ ฆ่าพ่อนะพ่อนี่เป็นกษัตริย์ แต่พ่อนี่โปรดปรานลูกชาย น้องชายนะ ชื่อโมคคัลลานะ คนศรีลังกาสมัยก่อนนี้เขาก็นิยม ตั้งชื่อลูกนะตามพระอรหันต์ โมคคัลลานะนี่เป็นน้องชายของกัสสปะ แต่ว่ากัสสปะนี่ ถือว่าตัวเป็นพี่ชาย สมควรจะได้ครองราชสมบัติ ในเมื่อพ่อไม่ให้ก็เลย จับพ่อมาขังแล้วก็ฆ่า ได้ราชสมบัติแล้วก็กลัวอันตราย ว่าเมืองอนุราธปุระนี่มันยังไม่ใช่เป็นชัยภูมิที่ดี ก็เลยย้ายราชธานีมา ตั้งอยู่บนเขานะ เป็นเขาที่ โดดเด่นมากนะเหมือนกับหินก้อนใหญ่ๆวางอยู่ กลางที่โล่ง ไม่เหมือนกับภูเขาที่เราคุ้นเคยนะ ภูเขานี้ตอนหลังก็ ชื่อว่าศรีคีริยา ศรีคีริยานี่ก็เป็นที่ที่คน นิยมท่องเที่ยวนะ คนไทยก็ไปกันเยอะไปลังกาก็ต้องไปศรีคีริยา แล้วคนส่วนใหญ่ก็มองว่าในศรีคีริยาคือราชวัง นะ แต่คงจะแปลกใจทำไมราชวังมาตั้งอยู่บนยอดเขา ขึ้นก็ลำบาก นะ มันไม่ใช่ราชวังหรอกมันคือป้อมปราการ เพราะว่า พระเจ้ากัสสปะนี่กลัวน้องชายคือพระโมคคัลลานะคือโมคคัลลานะเนี่ยจะมาแย่งชิงราชสมบัติ อุตส่าห์ไปหาทำเลที่เป็นชัยภูมิ ที่จะเป็นที่ตั้งมั่น เชื่อว่าอยู่ตรงนั้นแล้วจะปลอดภัย แต่สุดท้ายก็ ไม่ปลอดภัยนะเพราะว่าน้องชายเนี่ยกรีธาทัพมา แล้วก็ สามารถจะยึดศรีคีริยาไว้ได้ พระเจ้ากัสสปะก็ตายนะ อันนี้หลวงคิดว่า ภูเขา หรือที่สูงเนี่ยมันจะเป็นชัยภูมิได้แต่มันไม่ใช่เลย โดยเพราะถ้าเกิดว่าทำชั่วซะแล้วนี่ มันก็ไม่มีที่ไหนที่จะเป็นชัยภูมิได้ เพราะว่ากรรมเนี่ยหรือวิบากนี่ต้อง ตามมาถึงไม่ช้าก็เร็ว เคยไปอินเดียนะ แถวบริเวณปูนาเนี่ย มันจะมี ภูเขาสูงใหญ่เลย และมองไกลๆนี่จะเห็นปราสาทอยู่บนยอดเขา ภูเขานี่ชันมากเลยนะ มหาราชานี่ไป สร้าง เมืองแล้วก็สร้าง ปราสาทราชวังอยู่บนยอดเขา ที่ตั้งที่เลือกยอดเขาก็เพราะว่ามันเป็นชัยภูมิ หรือคิดว่าเป็นชัยภูมิ ศัตรูจะขึ้นมานี่ลำบากมาก แค่ปีนเขาขึ้นมาก็โดนหินโดนธนูเนี่ย โดนหินถล่มใส่โดนธนูยิงใส่ ไม่รอดนะ แต่สุดท้ายนี่ก็ถูกศัตรูเข้ามายึดได้ ไม่ใช่เขา ยกทัพเนี่ยขึ้นมาทางยอดเขานะ คือ ปราสาทเนี่ยมันจะมีทาง จะมีบันได นะ ที่ไต่จากพื้นขึ้นไป ถึงยอด บันไดนี่เนี่ยมันก็จะมี การสร้างกำแพงไว้แน่นหนาเป็นอุโมงค์ แล้วก็จะมี ทหาร ที่เฝ้าปากประตูปากบันไดเอาไว้ ไอ้ศัตรูเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะก็แค่ ให้สินบนทหารที่เฝ้าประตูเฝ้าบันได แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วพอ ประตูเปิด นะ กองทัพของศัตรูก็ขึ้นไปทางบันไดนั่นแหละ อย่างเงียบๆและปลอดภัยด้วย ไม่เหนื่อยเลยนะไม่ต้องไปปีนไม่ต้องปีนเขาเลย ปีนเขานี่เสี่ยงอันตราย แต่ว่าขึ้นบันไดลับนี่หรือขึ้นบันไดที่เขาทำเอาไว้นี่ มันสบายกว่าเยอะ สุดท้ายก็เสียเมืองนะ นี่ไปคิดว่าอยู่บนที่สูงแล้วจะปลอดภัยเป็นชัยภูมิที่ มั่นคงแน่นหนาที่จริงไม่ใช่เลย มันไม่มีชัยภูมิใดนะที่จะเป็นที่มั่น สร้างความปลอดภัยให้กับ ชีวิตและจิตใจได้เท่ากับ ลมหายใจซึ่งนำให้เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา เพราะว่าถ้าหากว่า มีความรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจนะ ไอ้ความคิดชั่วเนี่ยมันก็ไม่มีนะ จะคิดชั่วถึงขั้น ยึดราชสมบัติจากพ่อเนี่ย ก็คงไม่เกิดขึ้น คนเราถ้ามีความรู้สึกตัวในความคิดที่จะทำชั่ว หรือตกเป็นทาสของกิเลสเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ยาก หรือแม้จะไม่ได้ทำชั่วแต่ว่าเกิดความสูญเสียพลัดพราก จากของรักของชอบใจ เกิดความเศร้าเกิดความโกรธ แต่ความเศร้าความโกรธหรือความทุกข์เหล่านั้นก็ทำอะไรจิตใจไม่ได้เพราะว่า ใจเนี่ยมีชัยภูมินะ คือลมหายใจ ซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา ที่จริงไม่จำเป็นต้องเป็นลมหายใจก็ได้นะ แค่การที่กลับมารู้เนื้อรู้ตัวเนี่ย มันก็ทำให้เรามีชัยภูมิของชีวิตและของจิตใจได้ มีเรื่องเล่านะเป็นชาดก อันนี้พระเจ้าตรัส เป็นนิทาน พระเจ้าพูดถึง นกตัวหนึ่งนะ เรียกว่านกมูลไถ มัน บินหากิน อยู่ดีๆก็โดนเหยี่ยวโฉบ ตอนที่มันถูกเหยี่ยวโฉบนี่นะ มันก็รู้ชะตากรรมแล้ว แล้วมันก็ แต่ก็ฉลาดนะมันก็พูดให้เหยี่ยวฟังว่าเนี่ย นี่เป็นเพราะเราไปหากินในถิ่นอื่น ถ้าเราหากินในถิ่นของพ่อเนี่ย เราก็จะปลอดภัยเหยี่ยวก็จะทำอะไรเราไม่ได้ เหยี่ยวได้ยินเนี่ยก็ รู้สึก ว่าถูกท้าทาย เพราะว่าหยิ่งทะนงนะทะนงในความสามารถ นะ คิดว่าตัวเองเนี่ย มีความสามารถไม่ว่านกมูลไถอยู่ที่ไหนก็ไม่มีทางที่จะรอดพ้น นะกรงเล็บได้ ก็เลยถามนกมูลไถว่า ถิ่นของพ่อเจ้าอยู่ตรงไหนนกมูลไถก็บอกเนี่ยอยู่ ตรงทุ่งนานี่แหละที่มีรอยไถ เนื่องจากเหยี่ยวเนี่ยหลงในความสามารถเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเนี่ย ก็เลย อยากจะพิสูจน์ ให้นกมูลไถได้รู้ว่าเนี่ย ถึงแม้แกหากินในถิ่นของพ่อแกก็ไม่มีทางรอด นะกรง เล็บของฉันได้ ก็เลยเอานกมูลไถไปปล่อยตรงทุ่งนา ที่มีรอยไถ เสร็จแล้วก็เหินขึ้นฟ้า เพื่อเตรียมจะโฉบลงมา นกมูลไถเนี่ยพอมาถึง พื้นเนี่ยก็เลือก ก้อนดินนะที่ ก้อนดินที่ อยู่กลางทุ่งนาซึ่งเกิดจากรอยไถเนี่ย แล้วก็ตะโกนบอก เหยี่ยวว่า มาเลยมาเลยตอนนี้ข้าอยู่ในถิ่นของพ่อแล้ว มาเลยนะไอ้เหยี่ยวเนี่ยนะถูกสบประมาทก็ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่นะ พุ่งลงมาจาก ฟ้าเลยนะจากอากาศเนี่ยกาจะหมายโฉบนกมูลไถ นกมูลไถก็อยู่นิ่งนะ พอเหยี่ยวเนี่ยใกล้จะโฉบมาถึงพื้นเนี่ย มันก็หลบนะไปอยู่ใต้กองดิน เหยี่ยวเนี่ยปรากฏว่า ไม่ทันตั้งตัวนะ โฉบลงมาอย่างรวดเร็วเบรกไม่ทันนะ ตัวมันอกมันก็กระแทกกับ ดินก้อนนั้นเนี่ยอกแตกตาย นกมูลไถก็เลยปลอดภัย ปลอดภัยเพราะอยู่ในถิ่นของพ่อเนี่ยอันนี้พระเจ้าตรัสก็เลยบอกว่าเนี่ย นกมูลไถเนี่ยนะ เป็นเพราะไปหากินในถิ่นอื่นเนี่ยจึงถูก เหยี่ยวจับได้ ฉะนั้นก็ฉันนั้นภิกษุเนี่ยถ้า ปล่อยจิตอยู่ในอารมณ์อื่น อันได้แก่กามคุณห้าเนี่ยก็จะ เป็นเหยื่อของมาร แต่ถ้าว่า ภิกษุทั้งหลายเนี่ยนะ ใจเนี่ย มาอยู่ในอารมณ์ อันได้แก่สติปัฏฐานสี่เนี่ย ก็จะปลอดภัยนะ จากมารทั้งหลาย แล้วพระเจ้าก็ตรัสนั้นเนี่ยสติปัฏฐานสี่ได้แก่อะไรบ้าง พูดง่ายคือว่ารู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรม ถ้าใจเราเนี่ยอยู่ใน ภาวะรู้สึกตัว นะรู้กาย รู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึกรู้เวทนาที่เกิดขึ้น ยิ่งถ้ารู้ธรรมด้วยแล้วนี่ก็เรียกว่าจิตใจเนี่ย ปลอดภัย ไอ้ถิ่นของพ่อเนี่ย อันได้แก่สติปัฏฐานสี่หรือความรู้สึกตัวที่เกิดจากการ รู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมเนี่ยมันก็คือชัยภูมินั่นแหละ คนเราเนี่ย ตราบใดที่ มีความรู้สึกตัว มีสติรู้กายรู้ใจเนี่ยมันก็ถือว่ามีชัยภูมินะ ได้ชัยภูมิที่มั่นคงแน่นหนาสำหรับจิตใจ และถ้าใจเนี่ยมีชัยภูมิแล้วเนี่ยชีวิตของเราก็เรียกว่า มีความมั่นคงปลอดภัย ไม่ตกเป็นทาสกิเลส จนกระทั่งไปสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจในภายหลัง หรือ ไม่ต้อง หวั่นไหว เมื่อเจอความผันผวนแปรปรวน ที่เกิดกับ ทรัพย์สินเงินทองเกิดกับร่างกายเกิดกับคนรักเกิดกับความสัมพันธ์ ถึงเวลาเจอความเจ็บป่วยนะมันก็ป่วยแต่กายแต่ใจก็ยังสงบได้ เพราะใจเนี่ยมี ที่มั่นมีชัยภูมิ หรือใจเนี่ยอยู่ในถิ่นของพ่อนะคือสติ คือมีสติหรือมีสัมมาสติ เพราะตั้งอยู่ใน การรู้กายรู้ใจรู้เวทนารู้ธรรม ในความรู้สึกตัวเนี่ยมันเป็นชัยภูมิ ที่วิเศษนะ ของใจ ไม่ว่าเราจะ มีความรู้สึกตัว เพราะอยู่กับลมหายใจ หรือมีความรู้สึกตัวเพราะใจอยู่กับเนื้อกับตัว รู้กายเคลื่อนไหว เวลาใจคิดนึกก็รู้แล้วก็วางไม่ปล่อยให้อารมณ์มาครอบงำ อันนี้ก็เรียกว่าเรามีชัยภูมิ ที่ตั้งมั่นที่รักษาใจให้ปลอดภัยได้ อย่าไปคิดเอาสิ่งอื่นเป็นชัยภูมินะ จะเป็นที่สูงอยู่บนเขา อันนั้นมันก็เป็นชัยภูมิชั่วคราวไม่ใช่ชัยภูมิที่แท้ เพราะว่า แม้จะอยู่ในปราสาท ที่มี กำแพงแน่นหนาอยู่บนที่สูง กายจะปลอดภัยแต่ใจก็ทุกข์ นะ ทุกข์เพราะไปทำชั่วหรือทุกข์เพราะว่า เจอความผันผวนแปรปรวน เจอความผิดหวัง ถ้าเรายัง สัมผัสกับความรู้สึกตัวได้ไม่ต่อเนื่อง อย่างน้อยก็เอาปัจจุบันขณะเนี่ยเป็นชัยภูมิได้นะ พยายามดึงจิตให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่าปล่อยให้ใจมันไหลไปอดีตลอยไปอนาคต ขืนปล่อยใจให้เพ่นพ่านอย่างนี้ใจก็จะ ตกเป็นเหยื่อของความทุกข์ เป็นเหยื่อของกิเลสได้ง่าย เอาใจอยู่กับปัจจุบันเมื่อไหร่ความรู้สึกตัวก็เกิดขึ้น อย่างตอนนี้เรากำลังฟังธรรมถ้าใจเราอยู่กับปัจจุบันคือฟังธรรม เมื่อเกิดความรู้สึกตัวได้ง่าย นะ เวลาใจเผลอคิดโน่นคิดนี่ก็ มีสติรู้รู้แล้วก็วาง ส่วนใหญ่ก็มักจะคิดเรื่องอดีตเรื่องอนาคตนั่นแหละ กลับมาอยู่กับปัจจุบัน นะ มีเสียงมารบกวน นะ ทำให้ใจส่งออกนอกก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างที่เล่าเมื่อวาน ที่พระเจ้าตรัส เตือน นาง ที่มาถวายภัตตาหารนะว่าเนี่ยอย่าไป ใส่ใจกับ ถ้อยคำของคนที่โกรธหรือคำต่อว่าด่าทอ ของใครเลย ให้ใส่ใจกับสิ่งที่กำลังทำในปัจจุบัน ในการที่เราเอาจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบันมารับรู้สิ่งที่กำลังทำในปัจจุบันเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เราเกิดความรู้สึกตัวได้ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราทำแล้วก็ตามเนี่ย ก็รู้ว่ากำลังทำสิ่งนั้นไม่หลงจมอยู่กับสิ่งนั้นจนกระทั่งลืมตัว มันก็มีนะทำอะไรก็ตามเนี่ยทำแล้วก็ใจจมอยู่กับสิ่งนั้น ที่ง่ายๆอย่างเช่นดูหนังฟังเพลงเนี่ย คนที่ดูหนังฟังเพลงใจเขาก็อยู่กับหนังอยู่กับเพลงแต่ว่ามัน จมดิ่งจนลืมเนื้อลืมตัวหรือบางคนทำงานทำงานจนลืมตัวลืมเวลา ลืมเวลาหลับเวลานอนลืมนัดลืมหมาย อยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันต้องมีสติด้วยอยู่กับสิ่งที่ทำเนี่ยก็ต้องมีสติ จึงจะอยู่กับปัจจุบันได้ แต่น้อยถ้าว่าเรารู้จัก ปล่อยวางอดีตวางอนาคตนะ ปัจจุบันเนี่ยให้เป็นที่มั่นของใจมันก็เกิดความรู้สึกตัวได้ไม่ยาก แต่ถ้าให้ดีก็ต้องอยู่กับความรู้สึกตัวนั่นแหละ ความรู้สึกตัวที่เกิดจาก ใจ ที่รู้กาย ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจ หรือกายที่เคลื่อนไหวไปมาเวลาทำกิจต่างๆ เนี่ยทำความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้นเอาความรู้สึกตัว เป็นที่มั่นของใจเป็นชัยภูมิของใจ มันก็ช่วยทำให้จิตใจเราปลอดภัยจากอันตรายและจากความทุกข์ได้